ค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอแปมลำเพลิน Official อ่าพี่น้อง
เดี๋ยวจะฟังถามคุณเขียนซื้อนายก
พ่อขมอดขึ้นเวทีวันแรกค่ะ
กูลืมซับ
ประกาศตัวอุ้งอิง
อ่า
วันนี้เพื่อจะออกไปวันที่นี่ ร้องได้อัน ติดตาดำดำถึงผู้ตัวตามเรียนเป็นตอนตอนตอน
วันแรกพี่น้องป้าดวันนี้เซอร์ไพรส์ค่ะ
พุ่งลงไป มันก็ตะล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 ะ
ป้าดเจเบอร์โอ้ย
ตาดำดำถึงผู้ตามเนาะ
ไอ้ กามาเอาพอดีพองามเจ้าจะมาจะให้ดู รถติดเด็กตาดำๆคุณคุณมาตามเออนั่นแหละ ยันแล้วยันแล้ว
ลงลงไปเจ้าบอกเจ้าจมลงไปน้ำก้นแบบที่นี่
โอเค
เตรียมครับพี่น้อง
ยายมอดนะครับ
นี่ ขาดคักบัดนี้
มีก็สิไปน้ำเขาได้บ่นี่
ไปใส่
บ่ได้ย่างไปได้วัดซ้ำนี่ล่ะ พี่ ไปไงเนี่ย พี่ไปไงหนูเนี่ยพี่ เร็วๆ ส่งตัวแทนส่งตัวแทนเขาเตียงตัวอยู่ ส่งตัวแทนไปค่ะไปค่ะเดินไปเลยค่ะ
ได้เล่นได้เล่นใจผู้บาอาจารย์ บ่คิดบ่คาดบ่ฝัน
กูคือกันแหละมานี่ก็ฝากเนื้อฝากตัวเพิ่นเล่นนี่ บ่แม่นหาลังเทื่อมันเคยเล่นมันแต่มัน
เอ้ยมันตลกมันอยู่ไสมันก็เล่นได้ดอกว่าแต่ตลก
คนเคยเล่นเนาะเฮ็ดจังได๋ก็คือเนาะฮะ คนเคยเล่นแหมเฮ็ดจังได๋ก็คือเนาะ
สิออกแล้วตินี่สิสิออกไปแล้วบ่
โอ้ยอีกว่ามึงเป็นการเป็นงาน
นี่เขาดีนี่ ครับเนี่ยเอาเป็นกำลังใจให้ครับหมดครับ
มันคือกันมันบ่ไม่ตัวใดก็ได้
คือกันนั่นล่ะ ว่าให้มันมันครับ คนเสียงดีจำบ่ได้ก็คือดอก
เป็นใจครับคำว่าความเด็กครับ
มาได้เสียเยอะช่องไหนเนี่ย
จับความได้ ซื้อซีดีเสียงอีสานไปเบิ่งภาพนี่แหละ
อ่านี่เห็นบ่
ร้องเพลงแล้วก็ได้จนว่าอกหักเสมอลืมนี่ก็ร้องได้ได้ดิ ไปแล้วพี่น้องไปพาไปเบิ่งหน้าห้างครับ ครับ
โอ้ยตลกแม่ คือยังบ่คือตลกนี่ล่ะ คือยังเงินเพิ่นสันเขาสุดหวังแม่
เอ๊ะเตละเม
พี่น้องสิเป็นจังได
ใจดีมากที่แหลมมาภาคกว่าเรียนเร็วมาเร็วเร็วแต่พอเล่าอีก ปล่อยปล่อย ปล่อยเลย
สามสาม
บ่ว่าหยาบได้
ได้ได้ได้
ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้แต่ว่า
ยามไม่ร้อย
ยามบ่เป็นสิ กามีแน่ล่ะ
เสิร์ฟเสียงผู้เฒ่าเนี่ย เสิร์ฟเสียงผู้เฒ่าเนี่ย
จ้าจ้าจ้า ผู้เฒ่าผู้เฒ่า คนแก่
เสียงดีมากแล้วพี่น้องโคราชนี่ล่ะคนโคราช
นั่นคนโคราช
โคราชโคราช
มันจะพึ่งอย่างเจ้าพ่วงเลยเจ้าหาเจ้าพ่วงเจ้าหาเจ้ากัดเจ้าหาเจ้าเล่นเลยมันต่อไป
ตั้งแต่ไอเราอยู่เสียงอีสานครับพี่น้อง
ดัง
หลายผลงาน
มีคนลงมาอะไรอย่างนี้มีคนตวงไป
อัลบั้ม มีงานเสียงอีสานนะครับโดยในทางทวีชัย
มันอาจจะมีต่อจะมี
คันเมื่อใดการมาหนูเขาตัดพ่อ
ถือว่ามา ปฐมนิเทศนะครับครั้งแรกบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ในการเล่นตลกของคำมอดอาจจะมันคงอยากไปเพราะว่า
เสือเสือ นะครับ ตัวอย่างเป็นทางการคือวันที่สามสองสามสี่นะครับมือใส่สุด
ซอยกัน
ตัวแดงสมชื่อมึงหน่อยนะ
ในการเล่น
เออมันบ่แม่นกะลงว่าดิ จะมันตายเจ้านี่จะมัน จะมันเจ้าตายเจ้า
โอ้ยแม่คุณจะได้พ่อสามบาทมาเนาะลูกสาวกูเลย คือแต่ว่าฉันสวยอยู่ว่าฉัน
เป็นน้องๆที่
เสียงย้อนขึ้นมาอย่าง
โอ้โหสมสายไงฟัง
มันก็อยู่หั่นน่ะที่เขาเรียน
มันจองมันจองตะเกียง
เรื่องของเสียงอีสาน
กำลังใจค่ะ
ยุคนี้ก็เป็นยุคของ
แม่แหลมจนกว่าแม่แหลมจะออกไปก็ยังอยู่หั่นคือเก่า
เจ้าเจ้าสายแรกเขาตอนไปออกไป
ฟีเวอร์
อ่าอยู่ของปัญหาอีนี่ ตอนอ่าพญาแหลมอยู่แล่นสาพญาแหลมเลย
ไปหมดเลยคนเต็มมาอย่างบอกครับ
หาหาช่วงเอา
เออ พญาพญาคานะ
นี่คันคนเล่นเป็นจังซี่
พ่อ
มื้อนี้ได้ซ้อม
ครับผม
ชุดชุดพ่อตั้งปีพศอะไรนี่
กันแล้วพ่อ
อันนั้นก็
ชุดนี่ตั้งปีพศอะไรจ้ะ
ตั้งแต่เขาตั้งหมอลำที่แรกๆ
ป๊าด
อันนี้นะบ่ต้องห่วงดอกเม็ดอันนี้ มันเปลี่ยนสีก็ว่าแล้ว
อันนี้มันเป็นเป็นเนี่ย
ได้ซ้อมกันบ่มื้อนี้
คุยกันเลย
คุยกันซื่อๆจัดเลยเห็นบ่
คุยกัน จัดเลยมันมีแต่เก่าๆประสบการณ์นี่แล้วคือ
ประสบการณ์นี่แหละ
บอกป้องกันแล้วกัน
อ่า
ไปเลย
ของคำมอดแล้วก็เราประสบการณ์สุดยอดแล้ว
โอ้ยเขาประสบการณ์อะไรแล้ว
ระระดับครูบาอาจารย์แล้วเนาะ
อ่าระดับประสบการณ์แล้วแกบอกป้องว่าเป็นจังซี่จังซี่เด้อจังซี่เด้อพวกนี้เจ้าเอาจังซี่จังซี่เด้อเนี่ยเขารู้เลยว่า สิเฮ็ดหยัง มืออื่นอาจจะเป็นเรื่องใหม่
เออเป็นเรื่องใหม่
เพราะว่าเขาต้องเตรียมใส่ไลฟ์สดไงเตรียมใส่ไลฟ์สดวันที่สอง อาจจะเป็นเรื่องใหม่
นี่คือคือได้ไอ้ไอ้คำมอดมานี่คือ ตลกนี่แบบ
ก็
นี่ครับ
พยายามที่จะให้ไปให้ดีที่สุดครับ
แม่น
พยายามจะไปให้ดีที่สุด
วันนี้วันนี้ความหวังของพี่น้อง เอฟ ซี ก็ถามคือตลกได้บัด
ถ้าเบิ่งตลกแล้ว
แม่น
เนี่ย
ว่าคำมอดมานี่
มันจะต้องมีอะไรใหม่ๆขึ้นมา
ตลกมันก็ต้อง มันก็ต้องได้ดีขึ้นจังซี่
ครับ เนี่ยมันน่าจะดีขึ้นเพราะว่า
ได้หัว
ได้
เป็นไดเป็นตะมวนไปหนาบ่ผลงานเบิ่งแล้ว
ผมว่ามันอาจจะดีไปนานนะ
แม่นบ่
เพราะว่ามันจะดีเพราะว่ามัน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 ไม่มีตัวบอดไง
ครับ
มันมันมีตัวกัดตัวตัวกัดตัวชงตัวมันจะมาประโยชน์ซื่อๆนะคือ มากหลายคือประเภทประเภทกัดไปกัดมามึงโยนไปกูโยนมานี่มากหลายอยากเป็นจังสั้นอยากให้ได้จังสั้นนั่นน่ะ คือจังเล่นอยู่ในเรื่องอะล่ะ อันผมก็อีเบอร์ออกไปนี่คือโอเคว่าตายโยนกันไปโยนกันมาโยนไปโยนกันมาคันไปกับซุ้มบอโยนบอกกันนี่ก็มิดอิงติงเลย <laughs> โอ้ยนอว่ะ หาน้องมือโอ้ยนอว่ะ ขึ้นเล่น เอา ฝากติดตาม
ครับผมเป็นกำลังแรงใจ
ครับวันที่สอง
ติดตามวันที่สองสามสี่
ให้ครับพ่อหลอดน้ำจิ้มตลกพ่อหลอด